อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี กราบสวัสดีงามๆ พี่น้อง มาเด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้เข้าสวนเด้อมื้อนี้ ขออนุญาตจกตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้ ตำบักหุ่ง แล้วก็ โอ้ย หาซัว โอ้ยเนาะ ผักกาดตก ปลาค่อแดดเดียว ปลาช่อนแดดเดียว แล้วก็ปลาทู แบ่งกันกับพ่อใหญ่อ้วน โอ้ย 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 เนาะ <laughs> ย่านหลงเหยียบ บ่ได้เอามากินต่อ นั่นผักเยอะแยะ <laughs> ไปย่างไปย่างมา เพิ่นสิเหยียบเป็ดเหยียบเปไปทั่วทีปทั่วแดน โอ้ย บ่ได้จกส้มตำจักมื้อละ ลืมนับ มาเด้อจ้ะ ตำบักหุ่งเฮิมใส่ใบกระเทียม ใส่บักกอก เมื่อคืนเนี่ย อิหยังอีกแล้ววะติ อย่าบอกเด้อว่าฝันว่าติ <laughs> บ่ หมาเห่าเบิดคืน จักมันเห่าหยัง ข้อยก็จนบ่ได้นอนนำหยังวะ พวมสิแล้วๆ โฮงเฮงโฮงเฮง สิไปไสมาไสก็ยากเนาะซุมื้อนี้ โอ้ย เฮ็ดหยังก็ลำบากยากตายแต่นำอันเดียว ข้อยละงึด ไคแหน่แต่ออกทุ่งนา ออกทุ่งนาไปหาปูหาปลา ออกดู๋ก็บ่ได้อีกแล้วบัดนี้ เจ้าของก็ต้องทำมาหากินอีก ภาระแฮ่งหลาย เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะจ้ะ สู้ๆ กันไป หมู่เจ้าก็อย่าฟ้าวเบื่อข้อยเด้อ ฮักข้อยไว้ แพงข้อยไว้ คลิปข้อยบ่ค่อยมีสาระปานใดดอก ห่างเทื่อ ถือซะว่าข้อยมาสร้างสีสันให้หมู่เจ้าก็แล้วกันเนาะ พอเวอร์ก็ไปตามเรื่องตามราวแล้วข้อยก็ได้ บ่มีอิหยัง ห่างเทื่อก็เข้าสวน ห่าลางเทื่อเผลอเวอเผลอเวมาก็มาตำบักหุ่ง ติดตามว่าเฮาได้มาเว้ามาจากัน พอได้เซาเครียดเซาเหงาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เว้าได้ฝอยกันเนาะ ข้อยมักผักกาดขาว ที่มันออกใบเขียวๆ แบบ เอาไปลวกใส่ตำวุ้นเส้นอยู่ สุดยอด จั่งแซ่บ ตำวุ้นเส้นใส่ผักกาดขาว ว่าแล้วก็มื้อลุนตำกันนะ บ่ได้กินโดนละ สองสามมื้อมานี่แดดอุ่นขึ้นจักหน่อย บ่ค่อยหนาว แต่เก่าว่าซั่น คางกระไตสั่นพับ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  โอ้ย งึดหลาย ขี้ปลาทูเอ้ย แซ่บแซ่บ เฮ้ย ขมกะด้อว่าติ <laughs> เป็นจักหน่อยยากกันจ้ำมันตัวนี้ ขี้ปลาทู ผู้นั้นเป๊ะ ผู้นี้เป๊ะ เป๊ะไปเป๊ะมาขี้ปลาทูบ่ซ้ำ อดีตคือขาตั๊กแตนปาตังกะ ดีดไปแล้วมันเอากลับคืนมาไม่ได้ เว้าสู่ฟัง โอ้ย โดนแล้ว แซ่บ ติดตามมาหาหมู่เจ้าพอได้เซาคิดฮอด แซ่บ คำหนึ่ง นี่จ้ะ อื้อหือ ลืมเบิ่ง โอ้โห เข้าสากเสย กะซ่าง ความจริงก็คือความจริง ปิดบังกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ กล้องต่ำลงหรือข่อยนั่งต่ำลง ไปละจ้า ปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิด-19 รวยๆ เฮงๆ ปังๆๆ ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ไปไสมาไสก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง หน้ากาก หน้ากาก แมส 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 แล้วก็เจลล้างมือ พกติดตัวไว้ ด้วยความรักและห่วงใย และความปรารถนาดีจาก ลิ้นรัว Wanida สาวอีสานเปิ้นเวิน เปิ้นเวินละเปิ้นเวิน เปิ้นเวินละเปิ้นเวินละเปิ้นเวินนี้ดอก